ไปขอพักแป๊บนะ
อ่านอนแป๊บ
เฮ้ย ตื่นได้แล้ว
ฮะอะไรอ่ะเอ้ยเดี๋ยวก่อนเอ้าเฮ้ยเดี๋ยวเตียงพี่เคนไปไหนอ่ะ
อยู่กับเขา
เอ้าเดี๋ยวพี่เคนจะนอนยังไงโอ้เอาเตียงพี่เคนคืนมา
อ่ะวางให้แล้ว
อะไรเนี่ยอู
มาแล้วดิ
โอ้ย
มานอนแล้วนอนแล้วนะ
<laughs> นอนแป๊บฮ่าสบายจุง
สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันใน Minecraft อีกแล้วค่ะ วู้ฮู้และตอนนี้เราก็อยู่กันใน map Raft Survival in Minecraft กันอีกแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็เล่นมาถึงตอนที่ หก กันแล้วนะ โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราไปเล่นกันต่อเลยจ้า ว่าไงพี่เคน พร้อมจะติดแพต่อยัง
พร้อมแต่เมื่อวานแล้ว
โอ้เร็วไปป้าตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย
<laughs>
อ๋อผึ้ง
เฮ้ยไม่นะพึ่งน้อย
เฮ้ยผึ้งมาได้ไงอ่ะ
เอ้ยก็พี่เคนดิเขาพยายามน้ำผึ้งอ่ะปิดประตูไม่ทันมันออกมาตัวนึงเลย
อ๋อไปเอาน้ำผึ้งใช่ปะขอดอกไม้ดี
นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้เอาดอกไม้ไปอ้อมฝากด้วยนะ
โอเคเดี๋ยวเขาไปล่อมันก่อนพี่เคน
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่เคนเอาหลีดไปด้วย
มานี่นะน้องผึ้งปะเข้ารังกัน มาเร็วมาเร็วทางนี้ทางนี้ เฮ้ยมันไม่ยอมเข้าอ่ะพี่เคน
เอ้ยดื้อเนี่ยมาต้องเจอพี่เคนซะหน่อยหลีดมาแล้วชะคึบไปกลับบ้านกันดีกว่า
<laughs> ใช้เชือกจูงเลยใช่ปะ
<laughs> เดี๋ยวอุ้มเลย
เฮ้ยน้ำผึ้งหมดยังอ่ะ
เฮ้ยหมดแล้วนะนี่เต็มกองเลยอ้อมอืมสดๆจากรัง
ถ้างั้นเดี๋ยวเขาเก็บเลยเนาะ
โอเคโอเคได้มีไว้ใช้เนาะ
อันนี้เราต้องทุบออกก่อนนะคะ อ๋อไม่งั้นควันมันไม่ขึ้นไปเนาะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวก็รอควันให้มันขึ้นไปก่อนเนาะ ก็รมควันแป๊บ อ่าโอเค เก็บน้ำผึ้งเลย ฟืด นี่ นี่เลย ได้มาแล้วสองขวด
ว้าวเจมแมว
วันนี้เราก็จะเอาน้ำผึ้งออกไปกินด้วยเนาะ
ขอพี่เคนด้วยจียังไม่ได้กินเลย
เดี๋ยวเราก็จะแบ่งกันคนละสี่ขวดนะ ฮะ พี่เคนมา
โอเค
เขาให้สี่ขวด
ไหนไหนว้าวอุ้ยสดๆจากกลางอุ้ยหอมฉุย
เฮ้ยกินเยอะมันไม่ดีนะ
ยังอุ่นอยู่เลยเนี่ยทำไมอ่ะเดี๋ยวอร่อยเหรอ
มันแพง
<laughs>
<laughs> มันเปลืองด้วย <laughs> เอ้า เจ้าไก่น้อย ไปนั่งบนเรือทำไม <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บต้นอ้อยกันดีกว่าเนาะ เพราะว่าวันนี้นะคะ เราจะมาสร้างห้องสมุด Enchant กันค่ะ ก็เราต้องการกระดาษอย่างเยอะเลยเนาะ แล้วก็ต้องการหนังสัตว์ด้วยนะคะ เอาล่ะ ขอเก็บต้นอ้อยแป๊บนึงนะ โอเค น่าจะพอแล้วแหละ เพราะว่าต้นอ้อยนะคะ เราก็เก็บสะสมมาบ้างแล้วแหละ โอเค แล้วก็จะออกมาให้หมดเลยเนาะไปะพี่เคนปะเข้าบ้านกันก่อนนะ
ไปพร้อมแล้ว
แล้วก็ก่อนอื่นค่ะ เดี๋ยวเราเอาดาบทองเนี่ยไปเผากันดีกว่าเนาะ เพราะว่าดาบทองนะคะ สามารถจะเผาเป็น gold nugget ได้นะคะ เอาล่ะ เราก็จะเข้าไปเผาแบบนี้ รอแป๊บนึงนะ ชึบนี่ เราก็ได้มาเป็น gold nugget ค่ะ
อืมสดๆจากหลังจริงๆด้วย
อันนี้ก็สามารถเอา gold nugget เนี่ยไปซื้อไข่กับชาวบ้านใต้น้ำได้นะ โอเคค่ะ เรามาทำกระดาษกันดีกว่าเนาะ นี่เลย เราก็จะทำกระดาษให้หมดเลยค่ะ คิดว่าน่าจะพอแล้วเนาะ เอาประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะ
พอแล้วเหลือเฟือแล้ว
แล้วก็ต้องการหนังวัวด้วย ตีน่าตีน่าตีน่าฆาตกรรมวัว <laughs> เห็นอนาคตเลย <laughs> โอเคจ้า เดี๋ยวมาขยายพันธุ์ให้ใหม่นะ โอ้ เห็นชะตากรรมเลย แล้วก็เดี๋ยวเอาหนังวัวนะคะกับกระดาษเนี่ยมา craft เป็นหนังสือนะเฮ้รู้สึกว่าหนังสือจะไม่พอนะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปทำใหม่เพิ่มเนาะ
พอไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะต้องลองทำ bookshelf กันก่อนก็เดี๋ยวเราจะ craft ชั้นหนังสือนะคะมาสักสิบสามอันก่อนนะคะแต่ว่าไม่พอค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องไปซื้อไข่วัวมาเพิ่มนะคะก็จะใช้เป็น wheat นะคะไปแลกซื้อกันแล้วกันนะ
เอาเลยพี่เคนเก็บไว้ให้เยอะเลย
โหมหาศาลเลยอะดูดิ <laughs> เยอะมากเลยอะก็จะแลกไข่วัวมาเยอะๆเลยนะคะ
เอากี่ฟองเนี่ย
โหต้องใช้เยอะพี่เคนเพราะว่าต้องใช้หนังสัตว์เยอะมากอะ
แล้วก็ไม่ใช่ทุกตัวมันจะ drop ด้วยนะ
ไม่เป็นไรก็ซื้อมาเยอะๆไว้ก่อน
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
โอเคยังไม่หมดใช่เปล่าเราก็เอาน้องวัวมาเสกตรงนี้ดีกว่านะคะเอาละนี่เลยเสกวัวกันไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เฮ้ยเยอะไปไหมอ้อม
<laughs> อันน่าไม่เยอะหรอกนะ
โอ้โหเดี๋ยวน้องวัวก็เหยียบกันตายหรอก
มันต้องใช้หนังสัตว์เยอะไงเอาล่ะเตรียมพร้อมแล้วเอาตัวไหนกันดีนะ มาพี่เคมาช่วยกันเร็ว
ยังโหดเลยอ้อมมาฟันเลยนะไฟเลยไฟเลยนี่แน่
ได้เวลาฆ่าวัวแล้ว
จะสเต็กนี่แน่นี่
<laughs> เอ้ยเอาให้หมดเลยนะพี่เคนเหลือไว้แค่สองสามตัวก็พอ
โอเคโอเคเอาหนังเนาะ
อืมต้องใช้หนังเยอะมากโอเคเรียบร้อยเกือบหมดคอกละ
ฮ่าฮ่าเรียบร้อย
ฟืบฟาบอู้ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ของพี่เคนก็เยอะนะอันนี้เอาไปเดี๋ยวไว้กับพื้นนะอ้อม
น่าจะพอแล้วเนาะไหนอะพี่เคนขออะไรดี
ข้างรั้วไง
อ๋อโอเคเยี่ยมแมว
โอเคพอปะเนี่ย
ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องลองไป craft ดูก่อน
อย่าบอกนะว่ายังไม่พออีกอะ
<laughs>
<laughs> หมดเล้าแล้ว
เฮ้ยมันก็ใช้เยอะเหมือนกันแต่จะทำห้องสมุด enchant ทั้งทีนะเอาละค่ะได้หนังสือมาละแล้วก็ทำชั้นหนังสือกันต่อเลยเนาะเราก็จะ craft ออกมาให้หมดเลยค่ะโอเคอีกนิดนึงแล้วก็ต่อไปค่ะเดี๋ยวเรามาเผาหินกันดีกว่าเนาะเราก็จะเอา cobblestone นะคะมาเผาในหม้อแบบนี้ค่ะค่อยๆต้มเข้าไปนะค่อยๆต้มจนกว่ามันจะกลายเป็นลาวานะคะเอาให้มันเต็มหม้อก่อน
นี่เลยนี่เลยโอเคแล้วก็ใส่น้ำลงไปเนาะได้เลยได้เลยว้าวลาวาขึ้นมาแล้ว
ใส่เลยพี่เคน
โอเคฮึบนี่ได้แล้ว obsidian
โอเคทำสักสองอันเนาะ
โอเคโอเค
เพราะว่าเราต้องการตัว enchant นะคะโอเคค่ะได้มาสองอันละแล้วก็ในกล่องก็ยังพอมี obsidian อยู่บ้างนะคะก็ใช้เพชรนะคะกับ obsidian แล้วก็หนังสือนะคะมา craft เป็นตัว enchant ค่ะเรียบร้อยได้มาแล้วเอาล่ะแล้วก็เตรียมของไว้ก่อนเนาะแล้วก็ต่อไปค่ะเดี๋ยวเรามาอัปเกรดยาหายใจใต้น้ำกันต่อเนาะก็ตอนนี้นะคะเราสามารถที่จะตกปลานะคะได้ยาหายใจใต้น้ำเนี่ยมาหลายขวดเลยเนาะแต่ว่ามันแค่สามนาทีนะคะเดี๋ยวเราจะต้องมาอัปเกรดค่ะให้มันกลายเป็นแปดนาทีกันเนาะก็จะต้องใช้ redstone นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเอาแท่งไฟนะคะมา craft กันก่อนเนาะเป็น blaze powder นะคะแล้วก็เอาเชื้อเพลิงใส่เข้าไปแบบนี้ค่ะแล้วก็ตามด้วย redstone นะคะแล้วก็เอายาหายใจใต้น้ำสามนาทีเนี่ยใส่เข้าไปสามขวดค่ะ แล้วก็รอมันต้มยาแป๊บนึงนะโอเคค่ะตอนนี้ก็ยังสามนาทีอยู่เนาะแล้วก็หลังจากที่เราใส่ redstone ลงไปค่ะมันก็จะกลายจากสามนาทีเนี่ยก็จะกระโดดเป็นแปดนาทีเลยนะคะโอเคค่ะเราเก็บมาก่อนเนาะเราก็ทำเพิ่มอีกสามขวดนะคะ
ทำเผื่อพี่เคนด้วยนะ
โอเคพี่เคเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแบ่งกันคนละสามขวดเนาะ
ใหญ่ใจดีจุงเลย
อ่าน่าเพราะว่าพี่เคนต้องอยู่ใต้น้ำอย่างนานเลยล่ะ
ไม่นะ
เอาละค่ะขวดสุดท้ายได้แล้ว วันนี้ก็ได้มาเจ็ดขวดเนาะเก็บไว้ก่อนนะเอาพี่เคนเขาให้สามขวด
เป็นไงบ้างอะแซ่บปะเนี่ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งรีบกินให้หมดนะ
อ่านอนแป๊บ
โอเคพักก่อนแป๊บนึงนะอ่าเช้าแล้วทำงานกันต่อดีกว่าค่ะก็จากคราวที่แล้วนะคะที่เราแบบว่าเอาของไปขายให้ชาวบ้านเนี่ยเราก็ได้ทองแท่งมาอย่างเยอะเลยเนาะเราก็จะเอาแท่งทองนะคะมาแตกเป็นเศษทองกันดีกว่านะเอาละค่ะได้มาหลายกล่องกันเนาะสำหรับเศษทองแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอาแมกมาไปด้วยเนาะไว้สำหรับเป็นออกซิเจนหายใจนะคะ
ได้เลยจัดไป
โอเคพี่เคนเดี๋ยวตามมานะ
เฮ้ยเอาอ้อมรอด้วยดิ
เฮ้ยอย่าเพิ่งมาเผื่อลืมของ
เฮ้ย <laughs> แล้วข้างหลังน่ะอะไรนะ <laughs> กุ๊กไก่ไปด้วยเหรอ
น้องกุ๊กไก่เพื่อนร่วมทาง <laughs> อยากได้เพื่อนร่วมทาง <laughs> เฮ้ยว่าแต่ว่าชาวบ้านใต้น้ำเนี่ยมันหายไปไหนกันหมดนะเนี่ย
เจอปะเจอปะ
อืมไม่รู้ว่ามันซ่อนอยู่ตรงไหนอะดิโอ้ต้องค่อยๆหาพังอกหัวทำไม <laughs> บอกว่าอยู่ตรงนี้ใช่เปล่าโอเคค่ะน้องกุ๊กไก่บอกว่าอยู่ตรงนี้ฮ่าเจอแล้วตัวหนึ่งเฮ้ยว่าแต่ว่าเขาขายอะไรนะคนนี้เอ้ยอย่าเพิ่งไปขอดูดิว่านายขายอะไรอ่ะ ไหนดูดิอืมเดี๋ยวก่อนนะไอ้เจ้าข้างบนเนี่ยมันก็แพงจังเลยเนาะอุ้ยเดี๋ยวก่อนอะไรเขียวๆอ๋อเศษหมวกกระดองเต่าโอเคค่ะเราก็จะแลกมาให้หมดเลยเนาะไม่รู้ว่าจะแลกได้สักกี่อันนะคะฮะแลกได้แค่เจ็ดอันเองเหรออู้ทำไมงกจุงน่าจะให้แลกได้เยอะๆนะเนี่ยเพราะว่าหมวกใบหนึ่งเนี่ยมันต้องใช้ประมาณสักห้าอันนะคะฮ่าไม่เป็นไรไว้วันหลังมาอุดหนุนใหม่นะ แล้วก็เรามาหาชาวบ้านคนอื่นต่อกันดีกว่าค่ะเอ๊ะวันนี้จะมีอะไรมาแลกบ้างนะแล้วคนนี้ล่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนจอดก่อนจอดก่อน <laughs> ขอคุยด้วยหน่อย มาอุดหนุนของหน่อย ให้ดูดิ อ๋อคนนี้ไลบราเรียนปันนารักค่ะเขาขายอะไรหนังสือ enchant หรอโอ้เดี๋ยวกันนะลืมไปเขาต้องใช้หนังสือพี่เคนเอาหนังสือมาให้หน่อยดิ
โอเคโอเค
Two hours later.
กำลังมาละอ้อมโอ้อยู่ไหนเนี่ย
ลองหาดูดิ
มาแล้วมาแล้วชวบ
โอ้กว่าจะมาได้
<laughs> โอเคนี่อ่ะเอาไปหนังสือเหรอแหมดีเนี่ยตามมาทันอ่ะเอาไปเอ้ยจมน้ำไปแล้ว
<laughs> อืม โอ้ยหล่นไปแล้ว <laughs> เอ้ยเกรงใจน้องกุ๊กไก่เขาบ้าง
<laughs>
ชึบได้แล้วเดี๋ยวเขาไปแลกของกันนะฝากดูไก่แป๊บนึง
โอเคโอเค
เดี๋ยวเราก็จะลงไปใต้น้ำอีกรอบนะคะอ่าเขายังไม่ไปไหนยังอยู่ที่เดิมค่ะเอาแล้วนะขอแลกหนังสือแป๊บอ๋อ Alpha Infinity อันนี้นะคะไว้สำหรับ enchant หมวกเนาะมันก็จะทำให้เราขุดของใต้น้ำได้เร็วขึ้นนะคะโอเคค่ะเราก็จะแลกไปสักสองเล่มนะคะเผื่อพี่เคนด้วยเนาะแล้วก็เราลองซื้อกระจกปลดล็อกกันดูดีกว่าค่ะ อืมอันนี้เป็นหนังสือ enchant กันไฟนะคะแล้วก็อีกเล่มหนึ่งล่ะน่าสนใจนะเนี่ยเอาล่ะเราจะต้องลองลงทุนดูนะคะไม่รู้ว่าลงทุนเนี่ยจะคุ้มหรือเปล่านะ ฮะได้หนังสือ enchant รัวขั้นสองเหรอเฮ้แต่ว่าที่บ้านของเราเนี่ยมีเบ็ดตกปลาที่ enchant แล้วนะคะฮ่าถ้าอย่างนั้นยังไม่ซื้อดีกว่าเนาะอันนี้ก็เก็บไว้ก่อนนะคะเอาล่ะเรียบร้อยแล้วพี่เคนแลกหมดแล้ว
เคเคไปกลับบ้านกันดีกว่า
เดี๋ยวเรากลับไปสร้างห้องสมุด enchant กันดีกว่าเนาะ
เจอกันที่บ้านนะอ้าวอะไร เรือพี่เคนมาไปไหนแล้ว
เฮ้ยเร็วๆดิชักช้าพี่เคนอ่ะ
โอ้เรือพี่เคนหายไปแล้
<laughs> มาเร็วๆดิเดี๋ยวก็จมน้ำหรอกเฮ้ยเขาไม่อยากเป็นมีแบกลงอีกนะ
ว <laughs> ต้องแบกก็ตอนนี้แหละ
<laughs> มาเร็วมาเร็วเขาไม่อยากเป็นเดอะแบกนะเอาละค่ะเทียบท่าถึงบ้านแล้วเออเชเราจะสร้างตรงไหนดีนะ
ฮะ
เอาตรงนี้ดีกว่าปะ
ฮะฮะโอ้ยงมหาเรือตั้งนานแน่
เอาข้างๆแพดีกว่าเนาะ
โอเคโอเค
แล้วก็เดี๋ยวเราใช้กล้วยนี่แหละค่ะทำเป็นห้องสมุด enchant ดีกว่านะแล้วก็เริ่มจากการวางบล็อกไม้สีเขียวดีกว่าเนาะวางลงไปแบบนี้นะคะ ก็แบบว่าห้องอาจจะไม่ใหญ่มากนะอาจจะแบบว่าพอดีกับห้องสมุดเลยนะคะเราก็จะแบบว่าไม่วางใหญ่ไปกว่าชั้นห้องสมุดของเรานะคะเอาล่ะก็จะเอากว้างคูณยาวประมาณนี้แหละโอเคน้องกุ๊กไก่ขึ้นไปได้แล้ว
<laughs> เอาไปได้ทำไมเนี่ย
<laughs> ก็มันอยากนั่งไปเองมันบอกว่าขอติดไปด้วย <laughs> โอเคแล้วก็ตรงกลางนะคะเดี๋ยววางกระจกดีกว่าเนาะเพราะว่าเราต้องการเห็นวิวใต้น้ำค่ะ
อื้อหือ enchant แล้วเราต้องมองวิวได้ด้วยเนาะ
ใช่เพราะความจะลงใจ <laughs> โอเคค่ะแล้วก็วางโต๊ะ
<laughs>
enchant เนาะแล้วก็ต่อไปค่ะขั้นตอนของการวางชั้นหนังสือกันละเราก็จะวางทั้งหมดนะคะประมาณสามชั้นเนาะแล้วก็ด้านนี้กับด้านนี้ด้วยนะคะแล้วก็ด้านหลังด้วยเนาะโอเคค่ะอันนี้ก็จะเป็นชั้นที่สองนะคะแล้วก็อันนี้ชั้นที่สามค่ะก็จะวางด้านละสามชั้นนะคะแล้วก็ด้านละสามบล็อกเนาะ แล้วก็ที่เหลือค่ะเราก็จะวางสลับตกแต่งอีกทีนะคะโอเคแล้วก็ด้านข้างนะคะปิดให้มิดเลยแบบนี้นะแล้วก็ข้างนี้ด้วยค่ะ เราก็จะปิดให้มิดด้วยนะคะโอเคเรียบร้อย แล้วก็เหลือตกแต่งด้านหน้านะคะแล้วก็หลังคาเนาะโอเคค่ะก็ใช้สลับปิดเลยดีกว่านะคะเอาละค่ะห้อง enchant แบบฉบับขนาดเล็กของเราก็เสร็จละโอเคค่ะเดี๋ยวเรามา craft ประตูกันก่อนเนาะอ๋อประตูเขียวอีกแล้ว <laughs> โอเคเขียวมันชาเขียวนะเนี่ยเห็นประตูกับพื้นที่ไรนี่นึกถึงชาเขียวทุกทีเลยนะเนี่ย
เห็นแล้วหิวเลย
แล้วก็ที่เหลือนะคะวางเป็นกระจกดีกว่าเนาะจะได้เห็นว่าคนข้างในนะคะกำลังยืนทำอะไรกันอยู่
หรือว่ากำลังเกลือไง
<laughs> เอ้ยไม่เกลือดิวันนี้เราจะไม่เกลือ
เฮ้ยพี่เคนนะขนลุกยังไงก็ไม่รู้อ้อมเหมือนดวงมันจะบอกว่าเกลือเกลือเกลือ
อ๋อเห็นชะตากรรมเลยอ่ะพี่เคน
<laughs>
<laughs> อุ๊ยค่ำพอดีเลยต้องรีบปักท็อตก่อนเนาะโอเคค่ะแล้วก็จะปักท็อตให้ถ้วยนะคะแล้วก็ปักท็อตข้างในห้องด้วยเนาะเอาล่ะแล้วก็ด้านหลังด้วยค่ะเรียบร้อยโอเคไหนดูดิเดี๋ยวเราวางทางเดินตรงนี้ดีกว่านะคะแล้วก็ตรงนี้ค่ะวางเป็นกระจกดีกว่าเนาะอ่าเสร็จแล้วสำหรับห้องสมุด enchant ของเราค่ะ โอเคแล้วก็ข้างในนะคะก็ปักท็อตนิดหน่อยดีกว่าเนาะ นี่เลยเรียบร้อยปักหมดแล้วค่ะเอาละพี่เคนพร้อมจะเกลือยัง
ยังยังไม่พอ
<laughs>
<laughs> ไม่เกลือสิอ้อม
โอเคค่ะเก็บของแป๊บแล้วก็ต่อไปค่ะเราพอจะมีเหล็กเหลืออยู่บ้างเนาะจากการที่ไปขายของแลกมากับชาวบ้านใต้น้ำนะคะเราก็จะมา craft เป็น anvil กันค่ะโอ้แต่ว่าใช้เหล็กอย่างเยอะเลยอะเดี๋ยวแน่ว่าสะสมเหล็กมาเยอะพอสมควรเนี่ยเราก็ยังพอมีเหล็กเหลืออีกเนาะโอเคค่ะได้ anvil มาแล้วอันนี้แหละไม่เกลือแต่ว่าต้องแลกมาด้วยเวลนะ
เนาะอันนี้ล็อกเลขไม่เกลือแต่ของไม่มี
ส่วนอันเนี้ย lapis พี่เคน
อันนี้กล้า
พร้อมเกลือยัง
<laughs> เอ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้ยเปียกเลย
มาแล้วดิพี่เคน
โอ้อ้อมอ่ะพี่เคนกำลังดวงขึ้นเลยนะอดีตพี่เคนตกนี่ดวงตกพอดีเลย
<laughs> มาลุ้นดวงกันดีกว่า เราจะใช้ดาบก่อนนะคะ ดาบเพชรนะคะ แล้วก็ใส่ lapis ลงไปค่ะ โอ้มาเลยก็กึ๋ยจะได้อะไร โอ้ฟันแล้วติดไฟกับ looting ขั้นสามค่ะ นี่ อันนี้ก็ใช้ได้นะเนี่ยแล้วก็ต่อไปค่ะ เอา pickaxe เหล็กกันเนาะเขาไป enchant นะคะ เอาล่ะ ได้ silk touch ขั้นหนึ่งอุ้ยพี่เคน pickaxe เขาได้ silk touch ด้วยล่ะ
ฮะจริงดิ
อืมกำลังอยากได้อยู่พอดีเลย
โอ้ยดีจังเลยนะอิจฉาน่ะ
<laughs> เอ้ย ไม่เกลือนะ ก็โอนะ โอเคค่ะ ต่อไปก็เสื้อเกราะเพชรเนาะ ไป enchant ด้วยนะคะ เอาล่ะ จะได้อะไรโอ้อันนี้ก็ใช้ได้เนาะ ลดการได้รับ damage จากธนูนะคะ แล้วก็ลด damage จากบักกะโฮค่ะอ๋อกางเกงเพชรก็ได้เหมือนกันเลยอ่ะฮ่าอยากได้แบบว่าเกราะสะท้อนจังเลยเนาะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้ก็พอใช้ได้แล้วล่ะ มาพี่เคนมา มาวัดดวงเกลือเร็ว <laughs> เกลือเปล่า เกลือเปล่า
มาเกลือแน่เลยฟึบนี่เอาใส่แน่โอ้ ปิ้งมาแล้วโอ้โหอ้อมละอ้อมเราต้องขนลุก
อือหือท่าเยอะนะเนี่ยท่าเยอะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะหาว่าโมอ้อมอย่างเยอะเลย
อ๋อ ขอดูหน่อยดิ
เฮ้ยไม่ให้ดูหรอกนะนี่ดูดาบพี่เคสก่อน
โอ้โห อย่างรุ้งอ่ะ
โอ้ยฟุ้งฟริ้งกันอีกแล้ว
ไหนดูนี้ได้ unbreaking ใช่ป่ะเนี่ย
เฮ้ย ไม่เกลือขนาดนั้น
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาครับ หมวกเต่ากระดองกันก่อนเนาะ อ่า อันนี้ต้องยกให้พี่เคนเลย เขายกให้พี่เคนเต่าหมวกกระดองอ่ะ
โอเคโอเคถ้างั้นเราไป enchant แป๊บนึงนะไหนๆก็ทำละเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เอาไป enchant นันคว้านะพี่เคน
โอเคโอเคมันแตกง่ายเนาะแหมถ้าได้ unbreaking ก็ดีอะดิ
เฮ้ย เดี๋ยวเรามาวัดดวงกันดูดิ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะ craft หมวกเหล็กนะคะ ไป enchant เช่นเดียวกันค่ะ เอาล่ะ ไหนๆหมวกมันก็จะแตกแล้วเนาะลองดูดิว่าจะได้อะไร Unbreaking ขั้นสาม Oh my gosh
โอ้โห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 ไม่แค่นั้นเหรออ้อม
โอ้ย
ไม่อยากจะหัวเราะเป็นภาษาฝรั่งเศส
เกลือ เกลือ
นี่เอาไปเอาไปดูดิ
โอ้ ของพี่เคนเหรอหมวกกระดองเต่าโอ้สุดยอดเลยพี่เคนอืม
ใช้แต้มบุญวันนี้หมดแล้วนะ
หายใจใต้น้ำได้นานขึ้นด้วยอ่ะ โอ้แถมมี unbreaking ด้วยอ่ะ
ที่เหลือไม่ก็ไอ้ช้าแล้วอ้อมที่เหลือเกลือเนี่ย
โอ้สุดยอดเลยพี่เคนลด damage จากธนูแล้วก็ปากกาโฮได้ด้วยอ่ะ
อิจฉาดิ
เฮ้ย ไม่ช้าหรอก โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เรามา enchant Aqua Affinity กันต่อดีกว่าเนาะ โอเคค่ะ มันจะทำให้เรานะคะ ขุดของใต้น้ำได้เร็วขึ้นเนาะ
มาเดี๋ยวพี่เคนใส่บ้างเอาหมวกพี่เคนมาดิโอ้จะแฮกหรือไงเนี่ย
เฮ้ยแฮปอะไรล่ะ ช่วยเก็บไง
เนียนชนะเก็บแล้วไม่บอกด้วย แล้วเราก็หาตั้งนานนี่มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวดูดิ
ได้เปล่าได้เปล่า
โอ้โหซุปเปอร์ฟรุ้งฟริ้งนี่
โอ้โห
อย่างกับคนหัวล้านเนี่ย
อันนี้แตกช้าใช่ปะเนี่ย พังช้าใช่ปะ
ใช่แล้วโหดูซิมันจะเทพแค่ไหน
อยากพังเร็วปะ
ไม่เป็นไรครับเกรงใจ
ถ้าอยากพังเร็วบอกนะ เดี๋ยวช่วย
ให้มันอยู่อย่างนี้ดีแล้ว
ไปยังไปยังพร้อมยังพร้อมยังพี่เคน
ไปรอมานานแล้ว
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปสำรวจปราสาทใต้น้ำทะเลกันเนาะ
โอเคเอาเดินหน้าเต็มกำลัง
อ๋อมันได้แค่นี้ละพี่เคน
ถ่ายเร็วเข้าถ่ายเร็วเข้า
อ๋อนี่ไงส่องแสงสว่างเลยพี่เคน
ฮะไอ้เนี่ยเหรอ
ใช่แล้วทั้ง map เนี่ยมีอยู่แค่ปราสาทเดียวเองนะ
โอ้โหแปลว่ามันต้องโหดมากๆแน่เลย
ออมเขาก็ไม่แน่ใจอ่ะ
ประมาณว่าเขาไปแล้วต้องตุ้มตุ้มตั้มตุ้มตั้มถล่มทลายแน่เลย
ก็ทั้ง map มันมีอยู่อันเดียวอ่ะ อันนั้นก็ไม่ต้องเล่นปะเดี๋ยวกินยาก่อนนะ
<laughs>
ยาหายใจใต้น้ำ
โอเคกินยาพร้อม
วู้ฮู้เดี๋ยวเขาไปชนกันนะพี่เคน
ไฟเลยไฟเลย
เฮ้อันนี้น่าจะเป็นทางเข้านะคะ
ต้องการพระเอกแทงไหม
อ๋อมาดีมาดีมาเร็วเข้าพี่เคน
เดี๋ยวคนหล่อมาแทงให้นะ ว่าแต่ไอ้ดุกดุยอยู่ไหนเนี่ย
อืมยังไม่เห็นเลยอ่ะ
มา
เฮ้ยระวังตัวให้นะพี่เคน
เฮ้ยสงสัยมันจะกลัวที่เรามาป่ะ
เฮ้ยนั่นไงเขาเจอแล้วพี่เคนเจอตัวหนึ่งแล้ว guardian
บวกเลยบวกเลย
เฮ้ยเจ้า guardian โอ้ระวังมันยิงลำแสงใส่นะ
อ่า
เฮ้ย
เรียบร้อย
มันกระหล่องก้องมากเลยอ่ะ
<laughs>
<laughs> เฮ้ยระวังนะพี่เคน
นี่โหดแล้วเหรอเนี่ย
บางทีแบบว่าเราอาจจะเจอ Elder Guardian ก็ได้นะ
นี่อ้อมทางนี้ทางนี้ตามมาตามมา
ไหนไหนไหน
โอ้โอ้มันยิงพี่เคนมันยิงพี่เคน
เฮ้ยมามามาเดี๋ยวเขาช่วยจัดการให้
นี่เลยทางนี้ทางนี้
อ๋อ
นี่แน่นี่อ้าวหน้าทิ่มซะแล้ว
จัดเลยพี่เคนจัดเลย เฮ้ยมีอีกตัวหนึ่งเฮ้ยยะเฮ้ยยะเฮ้ยยะเฮ้ยลูกพี่นายอยู่ไหนอะ <laughs> ยังไม่เห็น Elder Guardian เลยอะเฮ้ยปกติมันต้องแบบว่าเฝ้าอยู่แถวนี้ดิเฮ้ยหรือว่าในแบบนี้มันไม่มีอ่ะพี่เคนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนแต่ว่าตอนนี้เขาเจอฟองน้ำ
โอ้ว้าวเจอเหรอ
อืม
อุ้ยโชคดีจุงเบย
เฮ้ยมันเก็บแล้วพี่เคนคริสตัลเอาไปด้วยเนาะ
โอ้น้ำตาจะไหลสปอนบ๊อบ
<laughs> เอ้ยสกอตไบรท์ไม่ใช่หรอ
<laughs> โอเคโอเคเอาไปให้หมดเลยนะเผื่อเอาไปล้างจานด้วย
โอ้โห ล้างจานสะอาดแน่เลยอ่ะ
<laughs>
เอาไปซึมซับน้ำใช่ปะ
ตะไคร่ติดเต็มเลย
<laughs> โอเคค่ะเราก็จะขุดเอาฟองน้ำเนี่ยกลับไปบ้านกันด้วยเนาะ
เอาไปเยอะเลยเนาะไหนๆมาแล้ว
แล้วก็พวกคริสตัลส่องไฟนะคะเดี๋ยวเราก็จะเก็บกลับไปด้วยบางอันเนาะเฮ้ยเจออีกแล้วอู้แถวนี้ลูกกระจอกมันเยอะเนาะ guardian อย่างเยอะเลยอะพี่เคน
เนาะแต่มีแต่การที่นะโอ้ชิลจุงเบย
เฮ้ยไม่เจอ Elder ก็ดีแล้ว
โอ้ยขอแบบบึ้มบึ้มเลย
บึ้มบึ้มหมอเดี๋ยวพาไปเล่นแบบว่า map Survival จริงๆของมันนะปะ
เออเกรงใจ อย่างนี้ดีแล้วครับ
<laughs> ไม่ต้องเล่นใน map ดีปะ <laughs> เฮ้ยแถวนี้มันจะมีสมบัติอะไรหรือเปล่านะไหนลองขุดดูดิ
เอ้ยพาหลงมาเนี่ย
เฮ้ยพี่เคนเจอบล็อกทอง
หาจริงดิเจอแล้วเหรอ
อ๋อ
ว้าวนี่ไงมหาขุมทรัพย์ที่เราตามหาอยู่
ก็เขาเห็นมันเสาใหญ่ๆไงมันผิดสังเกตไง
โอเคโอเคเอาเลยเอาให้หมดเลย
เฮ้ยเอาให้หมดเลยเนาะระวังระวังเผื่อมี Elder พี่เคน
แหมคนสมัยโบราณเนี่ยนะเอาทองมาทำเสาแล้วก็มาโบกปูนทับเฉยเลย
ระวังนะ <laughs>
หลอกพวกเราไม่ได้หรอก <laughs>
เฮ้ยพอดีเลยพี่เคน silk touch พอดีเลย <laughs> เฮ้ยแต่ว่ามันมีไม่กี่บล็อกเองนะมีน้อยบล็อกมากเลยอ่ะแล้วมันน่าจะมีสมบัติอย่างอื่นอีกปะ
โอเคแซ่บเวอร์เลย ไม่มีแล้วมั้งหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอแล้ว Elder พี่เคนเจอปะ
ไม่ เห็นมีเลยอ่ะมีแต่ตัวดุยเนี่ย
Elder Guardian อ่ะ อ๋อ อ๋อมีแต่ guardian เฉยๆใช่ปะ
มีแต่ไอ้กิ๊กกี้เนี่ย
<laughs>
<laughs> เขาโทรเลยเนี่ยอ้อม
อ๋อมันเป็นกิกกี้ใช่ปะ โอเคค่ะ ลองขุดแถวนี้ดิ เสานี้ก็ไม่มีของนะคะ
หมดแล้วมั้ง
หมดแล้วเหรอ
โอ้แค่นี้ก็รวยแล้วอ้อมจะเอารวยไปไหน
มันมีแค่นี้เองเหรอ
ใช่แล้ว
เฮ้ย เอ้ย จัดเลยพี่เคนตีมาตีมา
บวกเลยบวกเลย
คันไม้คันมือ
เอาความแค้นไปลงไอ้ตัวนี้แหละ <laughs> ถล่มมันเลย
<laughs> เอ้ย ไปตามลูกพี่ไหนมา <laughs> อ๋อช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับ อุ้ย <laughs> พี่เคนมันซีมองเท่งหมดแล้วอ่ะ
หลับสบายเลยงานนี้เดี๋ยวเรามาถล่มนี่แหละ
เฮ้ย แถวตรงนี้เรามีสมบัติหรือเปล่าอ่ะ ไม่น่าจะมีแล้วเนาะ เฮ้ย พี่เคนมันทะลุมาข้างบนแล้วว่ะ
ไปถ้ายังเอา sea lantern ไปได้ดีมากเอาไว้ตกแต่งบ้านเนาะ
เออ ก็ดีเนาะเป็นความคิด
ไหนๆก็มี silk touch แล้ว
ที่ดีมากเลยอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเก็บไปให้หมดเลยดีกว่าพี่เคน
โอเคโอเคเอาให้หมดเลยเหรอ ตอกกันนี่นะหมดวันเลยนะอ้อม
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น <laughs> เอาแค่แถวเดียวพอ
แถวเดียวพอแล้วหมดวันนี่ไม่ร้อนอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวเขาตอกเองพี่เคน เพราะว่าของเขาเป็น silk touch
โอเคเลย
โอเค แค่นี้น่าจะพอแล้วเนาะ เอาละค่ะ เรากลับบ้านกันดีกว่าเนาะ สวัสดีจ้าเจ้าโลมา อยากกินปลาใช่ไหม <laughs> เอาเรือหาย
<laughs> ฮ่าถึงบ้านโดยสวัสดิภาพ
<laughs> ฮ่า เหนื่อยมากเลยพี่เคนไปขอพักแป๊บนะ
ไปนี่ dungeon แล้วเหรอเนี่ยโอ้ยชิลจุงเบย
เฮ้ย ตื่นได้แล้ว
ฮะอะไรอ่ะเอ้ยเดี๋ยวก่อนเอ้าเฮ้ยเดี๋ยวเตียงพี่เคนไปไหนอ่ะ
<laughs> อยู่กับเขา
เอ้าเดี๋ยวเราพี่เคนจะนอนยังไงโอ้เอาเตียงพี่เคนคืนมา
อ่ะ วางให้แล้ว
อะไรเนี่ยโอ้ย
มาแล้วดิ มานอนแล้วดิ
<laughs> น่าจะตี
<laughs> นอนแล้วนะ
นอนแผล
<laughs>
ฮ่าสบายจุง
ก็โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เราก็เก็บทองมาได้แปดบล็อกด้วยกันเนาะ ฮ่า แล้วก็เอาชีวิตรอดมาได้อีกวันหนึ่งนะ โอ้โห ดูดิ ติดเกาะเป็นแพกลางทะเลล้างนะ ก็ยังล่ำซำได้แบบว่ามีอันจะกินนะเนี่ย ดูดิ ทองเพียบอะ <laughs> โอเคค่ะ แล้วก็เก็บฟองน้ำไว้ด้วยเนาะ แล้วนี่เลย sea lantern ค่ะ
โอ้เยอะแยะไปหมดเลยนะเนี่ยคุ้มคุ้ม
โอเค คราวนี้น่าจะพอแล้วเนาะ
mission complete
ยังยังยังไม่ complete ยังไม่ได้ฆ่ามังกรเลย
ฮะมังกรด้วยเหรอโอ้ยเดี๋ยวกินน้ำผึ้งยอมใจแปลก
อืม
<laughs> โอ้ยน่าจะมืด Ender Dragon เลยเหรออ้อม
ขนาดนั้นเลยเหรอ อืม แต่ว่ายังหา Enderman ไม่เจอเลยเนาะ ก็โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เราขอเล่น Raft Survival ไว้แค่นี้ก่อนนะ ถ้าเกิดใครชอบเกม Minecraft Raft Survival แบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
สำหรับวันนี้เราสองคนต้องไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย